สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ ข่าวเช้าในวันหยุดวันนี้นะครับ ผมมี ข่าวสารจากท่านปลัดกระทรวงการคลังนะครับ ท่านได้ ให้ สัมภาษณ์หรือให้ข้อมูลนะครับกับ ช่องข่าว TNN ออนไลน์นะครับ ซึ่งช่องข่าว TNN ออนไลน์ก็ได้นำเสนอนะครับ เกี่ยวกับ มาตรการล่าสุดของกระทรวงการคลังที่กำลังเตรียมที่จะนำเข้าครม.ในวันอังคารที่ 22 มีนาคม ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ซึ่งก็หนีไม่พ้นนะครับ มาตรการที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมได้นำเสนอไปแล้วก็รอกันมาทั้งสัปดาห์ ท้ายที่สุดก็ยังไม่ได้มีการแถลงออกมานะครับ เราก็เลยเพิ่งได้รับทราบว่า มาตรการนี้ต้องนำเข้าครม.ด้วยนะครับ ในวันที่ 22 มีนาคมนี้ ฉะนั้นแล้ว เราก็ถือว่าทำความเข้าใจตรงกันนะครับว่า เดี๋ยวต้องรอมติครม.ในวันอังคารที่ 22 นี้ก่อนนะครับ ว่าจะมีมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพอะไรออกมาบ้าง นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าแน่นอนครับ ราคาน้ำมันที่ผันผวนนะครับนำไปสู่ภาวะสินค้าราคาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้นำเสนอข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดคร่าวๆว่ามีอยู่ 5 มาตรการด้วยกันนะครับ ผมก็จะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาตรการแรกก็คือการปรับ วงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของเงินส่วนลดค่าแก๊สจาก 45 บาทต่อ 3 เดือนนะครับ มีแนวโน้มจะปรับเพิ่มเป็น 100 บาทต่อ 3 เดือนนะครับ ข้อ2นะครับจะมีการช่วยเหลือค่าแก๊สกับร้านค้าคนละครึ่งที่ขายอาหารและเครื่องดื่ม นะครับ ข้อที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของ การ ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในภาพรวมนะครับ น่าจะเป็นการลดค่าไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวรอความชัดเจนนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือการช่วยเหลือน้ำมันเบนซินนะครับ แต่จะช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มของผู้ ขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือ เป็นการขอความร่วมมือผู้ประกอบการที่จำหน่าย NGV ให้ตรึงราคาไว้นะครับ 5 มาตรการนี้เป็นแนวทางที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีได้มีการแจ้งออกมาว่ากำลังหารือ 5 เรื่องนี้อยู่นะครับ ก็แปลว่ายังไม่เป็นทางการ และท้ายที่สุดล่าสุดเราก็ได้รับทราบแล้วว่าต้องเข้าครม.ด้วยในวันที่ 22 มีนาคมนี้ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันเพราะว่า ท่านปลัดกระทรวงการคลังนะครับ ก็ บอกว่าในรายละเอียดนั้นไม่สามารถเปิดเผยได้ ต้องรอครม.พิจารณาอนุมัติก่อนถึงจะ มีการแจ้งออกมาให้ทราบนะครับ นี่คือ เรื่องแรกนะครับที่ผมจะแจ้งในวันนี้นะครับ เรื่องที่2นะครับในเนื้อหาข่าวนะครับท่านปลัดก็พูดถึงโครงการคนละครึ่งเฟส 5 เหมือนกันนะครับโดยมีการแจ้งว่าคนละครึ่งเฟสที่ผ่านมานั้นกระทรวงการคลังยอมรับว่าเป็นมาตรการที่ได้ผลนะครับประชาชนให้ความสนใจนะครับให้ความร่วมมือในการดำเนินมาตรการนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคนละครึ่งปัจจุบันเฟส 4 ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ คงต้องรอนะครับพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีเฟส 5 ต่อหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าเฟส 4 ก็ถึงเมษายนนะครับเงิน 1,200 ใช้ครั้งเดียวนะครับได้มาครั้งเดียวแล้วก็ใช้ยาวเลยหมดแล้วหมดเลยในตอนนี้ยังไม่มีการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับในคนละครึ่งเฟส 4 ก็ใช้ไปจนถึง30 เมษายนก่อนนะครับ ซึ่งก็ต้องรอในเรื่องของงบประมาณด้วย นะครับกระทรวงการคลังก็เน้นย้ำว่าพร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณในส่วน ถ้าหากว่าจะมีโครงการคนละครึ่งกลับมาอีกนะครับ เรื่องต่อไปนะครับอสมนะครับเริ่มได้รับเงินตกเบิกกันแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับจริงๆตั้งแต่วัน ช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็คือประมาณวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นี้ได้รับกันเยอะแล้วนะครับฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ตรวจสอบเงินในบัญชีก็ตรวจสอบได้นะครับสำหรับกลุ่มอสมเงินตกเบิกโควิดย้อนหลังนะครับเดือนละ500 บาทย้อนหลัง6เดือนจะได้ในส่วนของ5เดือนก่อนคือ 2,500 แล้วก็อีก500ไปได้เดือนเมษายนนะครับ ก็มีการทยอยจ่ายอยู่ซึ่งแต่ละพื้นที่แน่นอนครับอาจจะมีการเบิกจ่ายที่ ช้าเร็วไม่เท่ากันนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็คือ ในส่วนของ เงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งก็เดือนมีนาได้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เดือนเมษาก็ได้อีกครั้งหนึ่งในส่วนของบัตรสวัสดิการนะครับแล้วก็บัตรประชาชน บัตรประชาชนหมายถึงกลุ่มของคนที่ปีที่แล้วอยู่ในเราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับไม่ได้มีการเปิดใหม่เพิ่มใหม่แต่อย่างใดนะครับ ส่วน มาตรการอื่นๆเพิ่มเติมนะครับในช่วงนี้นะครับก็คง ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็คงรอแค่มาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพอย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่แรกนะครับ เมื่อวานนี้ศบคได้มีมติปรับโซนสีจังหวัดใหม่นะครับใครอยู่โซนจังหวัดไหนบ้างมีการปรับเปลี่ยนมาตรการอย่างไรเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับซึ่งการปรับโซนสีจังหวัดใหม่นั้นจะทำให้ผู้ที่อยู่ในสีส้มมีจำนวนจังหวัดมากขึ้นนะครับแล้วก็ โซนสีฟ้านะครับก็เพิ่มมาอีก2จังหวัดนะครับ สีส้มนั้นตอนนี้กลายเป็นระดับควบคุมที่สูงที่สุดแล้วนะครับคือห้ามดื่มสุราในร้านนะครับสีเหลืองดื่มสุราในร้านได้ถึง5ทุ่มนะครับแล้วก็สีฟ้าดื่มสุราในร้านได้เลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีผลในวันที่1เมษายนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาตรการต่างๆที่รองรับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็มีมาตรการออกมาควบคุมนะครับเช่น ก่อนจะถึงสงกรานต์นะครับรัฐบาลก็มีการตั้งเป้าว่าจะมีการฉีดวัคซีนเข็มที่3ให้กับกลุ่มของผู้ที่สูงอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับในช่วงที่มีการกลับภูมิลำเนานะครับรดน้ำดำหัวนะครับ ส่วน มาตรการอื่นๆช่วงนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เงินเยียวยาต่างๆนะครับไม่มีนะครับปี65ไม่มีเงินเยียวยาเลยมีเงินเยียวยาอาชีพกลางคืนก็จะสิ้นสุด เดือนมีนาคมนี้คำว่าสิ้นสุดหมายถึงว่าได้ครั้งเดียว 5,000 ตั้งแต่ต้นปีใครยังไม่ได้ ประกันสังคมต้องประมวลผลให้เสร็จภายในเดือนนี้นะครับก็ทุกคนจะต้องได้ครั้งเดียว 5,000 นั่นเองนะครับ ส่วนม40 นะครับม40 นั้นไปจ่ายตามปกติเลยนะครับเงินสมทบนะครับประจำเดือนมีนาคมนะครับเพราะว่าไม่ต้องรอกฎกระทรวงแล้วนะครับกฎกระทรวงไม่รู้ออกเมื่อไหร่นะครับจ่ายไปตามปกติเลยเดี๋ยวกฎกระทรวงออกค่อยมาว่ากันนะครับเพราะว่าตอนนี้ประกันสังคมก็ได้มีการแจ้งแล้วว่า ให้มีการยื่นรับเงินคืนล่วงหน้าได้เลยนะครับโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่เว็บไซต์กรอกข้อมูลนะครับแล้วก็แนบบัญชีธนาคารที่จะรับคืนนะครับแล้วก็แนบใบเสร็จแนบสำเนาบัตรประชาชนนะครับใบเสร็จคือที่เราไปจ่ายเงินสมทบในอัตราปกตินะครับเราจะได้รับเงินคืนอย่างน้อยก็2เดือนนะครับคาดว่าเดือนมีนานี้แหละที่กฎกระทรวงจะประกาศก็แปลว่าเราจ่ายเกินไป2เดือนนะครับ ซึ่ง เงินสมทบนั้นที่จะลดก็คือจาก70บาทเหลือ42บาทจาก100บาทเหลือ60บาทจาก300เหลือ180บาทนะครับ แต่ปัญหาคือว่าการรับเงินคืนนั้นต้องรับเงินผ่านธนาคาร4ธนาคารเท่านั้นนะครับธนาคารอื่นๆไม่ได้ก็จะมีกรุงไทยธกส.ออมสินแล้วก็กรุงศรีใครที่ไม่มีบัญชี4บัญชีนี้จะมีปัญหาครับไม่สามารถรับเงินคืนได้ ถามว่าแล้วทำไมต้องรับเงินคืนในเมื่อมันเป็นจำนวนไม่มากนะครับเอาไปทบเป็นส่วนลดเดือนหน้าเลยได้ไหมนะครับก็คำตอบคือไม่ได้ติดข้อกฎหมายนะครับ ฉะนั้นอย่างไรก็ตามก็ต้องรับเงินคืนหรือไม่ก็ต้องไม่รับเลยนะครับมีแค่นี้วิธีการมีแค่นี้เองนะครับ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดนะครับในวันหยุดที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับอย่างไรก็รอติดตามนะครับหลังจากนี้ไปถ้าหากมีข่าวสารมาตรการหรือรายละเอียดอะไรออกมาเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันทำการนะครับผมก็จะมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ